วัดราชบูรณะ อันนี้ก็อีกวัดหนึ่ง วัตถุโบราณที่เป็นซากปรักหักพังในยุคสงครามที่ยังหลงเหลือให้เราได้มอง ได้เป็น เขาเรียกว่า ปูชนียสถาน ไว้ให้กับคนรุ่นหลัง อยู่กับติดวัดพระธาตุสองที่ ส่วนวัดนี้จะเหลือโบสถ์ให้เห็นได้ชัดเจนแล้วก็ยังคงสภาพ เกือบจะ 80% เดินเข้ามาใน เป็นผนังที่ยังสมบูรณ์ แต่ไม่มีหลังคา ส่วนของวัดพระธาตุจะไม่มี จะถูกระเบิดทิ้งเหลืออยู่ แทบจะไม่เป็นกำแพงแต่ของวัด อันนี้จะมีพระธาตุและมีกำแพงที่สมบูรณ์ แต่หลังคาจะถูกคาร์บอมไปหมดอ่ะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆและผู้ชมเดินดู เป็นอิฐมอญในยุคหนึ่งที่ทำดูและแข็งแรงและใหญ่ไม่เหมือนปัจจุบัน เดินออกมาด้านนอกโบสถ์ก็จะเป็นพระธาตุแต่การสร้างวางฮวงจุ้ยจะมองจากหน้าโบสถ์ทะลุจนถึงพระธาตุเรียวๆไปเลยครับวันนี้ อันนี้ก็ได้สอบถามพนักงานหรือว่าคนดูแลก็บอกว่าสามารถปีนขึ้นไปดูได้ ก็มี คนเขา เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปดูด้านบน มันสร้างเหมือนพระปราง แต่ว่าเป็น หินเก่า ในยุคนั้นเขาสามารถสกัดหินได้ เป็นก้อนเป็นก้อนแล้วก็สร้างพระปรางขึ้นมา ดูความสวยงามและก็ความเก่าของ อิฐมอญ ของประติมากรรม ในยุคนั้น ผมว่าเขาสร้าง ด้วยฝีมือ แบบประณีต อาจจะใช้ ปูน หรือดิน แต่เท่าที่ดูนี่เป็นปูน แต่ส่วนตัวพระปรางเอง จะ เป็นเหมือนหินสกัด ผมว่าช่างสมัยก่อนก็ไม่ได้แพ้กับช่างปัจจุบัน ความทนทานความแข็งแรง ก็ถือว่า ใช้ความสามารถใช้ฝีมือพอสมควร ในยุคปัจจุบันใช้เครื่องจักรเป็นหลัก ในยุคก่อนนั้นใช้แรงงานคน สามารถ สกัด หรือว่าตัดก้อนหิน เป็นก้อนเป็นก้อนแล้วมาสร้างพระปรางได้ขนาดนี้ ถือว่าสุดยอด นี่ประติมากรรม หรือ ปูชนียสถานที่ หลงเหลือให้ เราได้ชมในยุคนี้ บางสิ่งบางอย่างก็มีการเอน การทรุด ส่วนที่เหลือก็ ยังเป็นสภาพ สัก 90% ยังพอให้เรา ศึกษา เชิงพุทธศาสนา ในยุคก่อน เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบน ที่กำลังเดินขึ้น สูงมาก ดูการสร้างของคนยุคโบราณ สามารถสกัดหิน สร้างพระปราง สวยงามมากครับ มองจากชั้น 3 ชั้น 2ก็ข้างล่าง ชั้น 1ล่างสุด อันนี้ก็ด้านหน้า มองสุดลูกหูลูกตาสวยงามมาก มองจากข้างบนไป สูงมากครับ ดูวิววิวสำหรับคนที่แพ้ความสูง ไม่แนะนำให้มายืนมองครับ ต้องระวังกันเอง เพราะจะไม่มีขอบหรือว่ารั้วกั้น เดี๋ยวผมขึ้น พาทีขึ้นไปดูอีกชั้นหนึ่ง ตอนนี้ขึ้นมาชั้น 3แต่นี้ชั้นบนสุดจะค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็คนกลัวความสูงก็ต้องระวัง
Katia.
นี่ด้านบนสุดในใต้พระปราง พระปรางที่เก่าแก่ที่สุด ก็จะมีกรงเหมือนกับเป็นบ่อ ลักษณะเหมือนกับเป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นถ้ำเก็บของ เป็นบันไดลงไปข้างล่างเลยนะครับ ดูประติมากรรมในยุคก่อน แต่เขากั้นคอกไว้กลัวตก จะเป็นบันไดลงไปสู่ข้างใน เหมือนกับห้องโถง อันนี้จะมืดๆหน่อย เป็นประติมากรรมของคนรุ่นเก่า ดูความสามารถจากก้อนหินที่เขาก่อมาเป็นก้อนก้อนสามารถสร้างขึ้นมา ในยุคปัจจุบันต้องใช้แรงงานแต่ในคนยุคก่อน ความสามารถและการสกัดหินสร้างพระปรางขึ้นมาเนี่ยใช้แรงคนสักเท่าไหร่ เรายังมีให้เราได้ศึกษา
ลงข้างล่าง ข้างล่างเป็นไง
โอ้เพดานยังมีค้างคาวมาอยู่เหรอครับ
ไม่น่ากินข้างในนะ
อาจจะมองไม่ชัดหน่อยเพราะข้างในจะมืดจะไม่มีไฟ
ข้าวผมเก่าอยู่บนหัวนี่เอง ข้างคาวอยู่บนหัว
ส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นช่องลงสู่อุโมงค์ข้างล่างเป็นเหมือนที่เก็บของ ไอเดียของคนยุคเก่า ก็จะมีบันไดมีการสร้างขึ้นมาเป็นชั้นๆ นี่ครับ ก็ยังพอ มีให้เรา ได้ศึกษา กับ หลักฐาน ผมอาจจะ ไม่ค่อยรู้อะไรมากมายก็ ถ่ายแบบ เรียวๆแล้วก็ ให้ทุกท่านได้เห็น และติดตามกัน ส่วน ข้างบนค้างคาวเยอะมากที่อยู่ในที่มืดอยู่ในตรงเพดานวันนี้ครับเต็มเลย โอเคนี่คือด้านใน นี่จาก ด้านหน้าที่เราเข้ามา จะเป็นช่อง ตรงกัน อันนี้ทางลงละ โอเค จะพาลงละ สูงมาก
里面。
เดี๋ยวอ้อมข้างหลังให้ FC ได้ดู ส่วนฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นเป็นของวัดพระธาตุ และอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมตัดให้ดูอันนี้คือ อีกวัดหนึ่ง แต่อันนี้สภาพ จะ ค่อนข้าง 80-90% ที่ยังหลงเหลือให้เรามอง เห็น เป็นพระปราง
Infatti io ho detto, boh, adesso mi metterò là, li aspetto là, non ci sono neanche
สวยงาม คือคนในยุคก่อนๆทิ้งให้เราได้ ศึกษาได้ดู หากใครมีโอกาสได้วนมาอยุธยาก็แวะเข้ามาเที่ยวมาชมได้ครับ ราคาก็เท่ากัน คนไทย10 บาทต่างชาติ80ทุกที่ทุกวัด โอเค ขอบคุณมากที่ติดตามฝากไลค์กดแชร์ มีอะไรดีๆก็จะอัปเดต แต่อาจจะไม่บ่อยนะ อาจจะมีสาระที่ไม่มาก แต่ก็แนะนำให้ FC แล้วเพื่อนๆได้ เป็นแนวทาง ติดตามชมกัน รูปแบบโมเดลของวัด ส่วนด้านใน ที่ถ่ายทำมันก็ซากเป็นซากปรักหักพัง อันนี้ก็ จำลองขึ้นมาให้เห็น ว่าครั้งที่ยังรุ่งเรือง เขาจะเป็น ลักษณะ ประมาณนี้ มีความสวยงาม การวางตำแหน่งวางแบบ ในของคนยุคนั้น ผมว่า สุดยอด ความคิด